เปิดภาพมาก็เห็น ตู้เต้นดาวพันพระคะพี่น้อง
มาถึงสิช้างบ่
โอ้ ตอนกิ่งเลยนะเนาะ
กินบ่ได้ กินบ่ได้ต้องจัดการแบบนี้พี่น้อง
เอาไปนี่เลย
นี่
เอาเป็นง่าเลย
เดี๋ยวงาเอาลงมาเลย
โพดอีดีเนาะพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อปากมือเด้อ โดยกราบสบายดีสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคน พบพ้อกันยามเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยมาใช่
หอดยามอยาก
หอนยามอยาก <laughs> มื้อนี้ตู้เต้นอยู่นะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้แล้ว
บ่ได้ไปให้มื้อนี้
ให้แล้วแล้วแล้ว
แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ยังบ่ลายบ่
ยังมาลายตู้อ้วนคุดอีกนี่ก็เบิดยังอยู่30กลุ่ม
มื้อนี้ได้พักผ่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดี นะ
มะนาววักหากะสิใหญ่น่ะใกล้จะได้กินแล้ว
ดุนก่อนนะเบิดเด้อเนาะ
เบิดแล้ว
กำลังใส่ม่องแม่งขึ้นวานนี่แต่งกิ่งออกอยู่วานนี่เนี่ยเหี่ยวไว้เด้มันก็เนาะ แต่งออกมันงำว่ะ อุ๊ย กระปอม ใช่พอบ่3-4 ยอด
พอแล้ว
อันนั้นเด้ฮะนั่นน่ะไว้บ่
เอาไว้ยามันถึงเยอะนะเขาไม่ได้หาน่วมลงสิเด้แต่ว่าถ้ามันนั่นในน่วมลงให้มัน
เฮาน่วม อ๋อถามว่านั่นยาวแล้วก็น่วมลงไปมัดใส่
แม่นน่วมลงมัดใช้หัวไว้เอาลักเห็ดไว้
อ๋อใส่ฮาวไว้
เห็ดลักไว้แล้วก็น่วมไว้น่วมไว้
โอ
เห็น
้
พระเจ้าเห็ดคือกินง่ายสิเนาะอันนี้มันกินยากเกิน
สิกินบ่ได้ต้องได้ตอนกิ่งติ
โอ้ยกินอะไรตอนกิ้งลำบากพ่อบ่
<laughs> อันนี้สิอันนั้นได้ตัดเด็ดเอาแต่ยอดเพิ่นนะ
อึดอยู่บ่นี่เนาะสมุนครับ
ถึงว่าพังลงเบิ่งให้แม่
สั้นนำไปวะเนาะ
สั้นนี่ได้สั้นบ่งน้ำทางน้ำใดมานี่
ใช้ตะไคร้เจ้าคุณ
ผูกไว้บุญได้ปอนขึ้นไปไว้เทิงเถียงได้ยามเฮีย
ยามัน
เด็ดเอาก็ได้
ออกไปเล็ดเอาอยู่นอกพวกออก
เด็ด มันบ่เหยียบน้ำบ่
ไว้นี่นี่ติ
เอาไว้ให้ได้
มันได้ไปเอาตะไคร้ไปแล้ว
พี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่หน้าอีกแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ แดดร้อนมีมื้อนี้ตู้อ้วนไปให้ผู้เดียวบ่แม่
ไปให้ทีเดียวมา
ตาก็เศร้าเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเศร้าแล้ว 3-4 มื้อพี่น้องเอ๋ยตาบวม นี่เศร้าเลยดีขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นก้านแดงๆอยู่ยังคัดดูพี่น้องเอ๋ย
คือมีงาม
ก็ หยอดตาเนาะซื้อยาหยอดตามาใส่พี่น้องเอ๋ย ตอนเช้าตอนแดงเนาะ 3-4 มื้อแล้วก็ยุบลงแล้วเศร้าแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าก็เป็นแบบคันๆได้มันยั่วให้เฮาสีตานะ พากันตัดผักกาดสิไปกินกับหยังก็แม่ตุ
ว่าสิตำหมักม่วง
ตำบักม่วง
แม่นอยาก
บ่นั่นบ่ตำบ่อันหมักฮุง
หม้อเขาไปอยาก
อยากบักม่วง
กินส้ม
<laughs> ไปให้บ่ได้เอาไปนำเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
มะม่วงนะ
แม่น
เอาไปคู่มือหมู่น่ะ
อ๋อหมู่น่ะเอาไปอยู่
คู่มือมือละทง
อืม
บัดคู่มือ
กินของหมู่สบายของเราเอาไว้ <laughs> เอาไว้ของบัตรของตัวเองไว้กินชุกบ่
กินของน้อง น้องชอบ
มื้อนี้ตู้อ้วนไปผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไป แต่บ่ได้ไปนำ
พักผ่อนแล้วแล้วห้อนเลย ให้ตัวอ้วน
ตู้อ้วนก็มาแต่ตลาดจังได้ไปเนาะเพิ่นพากันไปตลาดได้พี่น้องอ๋อตัดแก่พุ่มจัง
เนาะเราก็ไปเลือกกินเนาะ
เอาซะ
ปลายมันก็มี
อ๋อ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 เจ็บ
โอ้ยกินปานใดนี่กะ
โอ้ หลายเติบเนาะไปเบิ่งเมืองม่วงบัดนี้พี่น้องเอ้ยยังอยู่บ่หรือแน่ใด จะว่า หลานมาอยู่หน้าบ่มีหยังกินลดลอยแต่บางม่วงบ่จักไว้แล้วจัก <laughs> ลงป่าก็ลงบ่ได้ <laughs> พุ่นน่ะนอนอยู่อู่พู้หลานก็ได้ หยุดโรงเรียนเดินแห้งน้อยแห้งพร้อมพี่น้องเอ้ยหลานก็ได้ น้อยพี่น้องเอ้ยป้าดเฮ็ดหยังลูกอันนี้ ป้าดตะนอนคักแน่แท้ลูกอันนี้เบิ่งแน่ให้คือแมงใหญ่นี่เบิ่งแน่ คือแมงใหญ่อยู่นี่ทุจาป้าลุงแน่ลูก ทุจาป้าลุงไปเก็บมังม่วงไปบ่
ไปจับปลาลุงก่อนลูก บ่ได้ยินว่าแม่ว่าถูกจับปลาลุงก่อน
อ่ะทุจาป้าลุง
จ้าป้าลุง
โอ้โหนอนถูกจาหนึ่ง
นั่งเก็บเกียร์ในก็ถูจากอ่ะ
ตา
ป้าไปเบิ่งมังม่วงป้า
เอาบักม่วงไปลูกไป
พุ่นน่ะเมืองไก่กับพ่อไก่พี่น้องในฮอด
ห่อนนะ
พากันนอนเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ไกลกะ เบิ่งซูมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ พากันนอนอ้าปากกระปุกของป้องก็เป็นแต่ขี้บาปเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะฮ้อนเหลือเกิน
น้ำใหม่เด้
ไปแม่ตู้ว่าเห็นหน่อไม้พี่น้อง แม่น้องอนนท์คือบ่เห็น
น่ะดีอยู่
เออ
ทอดกับน้ำใหม่เลย
เห็นอันนั้นอ๋อมันเป็นหน่อไม้มันกำลังนั่นเนาะมันกำลังบีเนาะ
กำลังดี
แต่ก็นั่นลายอยู่ได้น่ะ
มันกำลังเป็นโปดแล้วฝนตกเกินนะกินนี่เด้
ว่าเฮาฮดมันคือบ่โป่งเนาะ
มันบ่ได้คือเฮาฮดได้อันนี้นะคะน่ะกำลังเป็นโปด
หรือว่าฮอนยามบ่
ถ้ามาก็ได้กินโปดมานั่น
ฮอนยามโป่งเลยจังโป่งเนาะ เห็นน้ำคลิปอะนะแม่เขาเจ้าเอาอันขี้ดินใส่ ถุงยางดำแล้วก็มาครอบไว้เลย มาครอบหน่อไม้ไว้นี่เลยขาวนู่นนี่ฉุยอยู่
แม่นแล้วมันก็ขาว
เออเอาถุงยางดำที่ว่าเฮามาก็เฮ็ดอะไรเพาะเพียไอ้หยังเบี้ยเด้เบี้ยกงมงบางอย่างเลย
ขาวแล้วเห็นว่ามันมี
ใส่เขาเจ้าใส่ขี้เลื่อยแล้วก็เอาปากมากวบไว้แล้วก็ตัดก้นบัดนี้โอ้ยงามขาวนู่นนี่ฉุยอยู่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะ เออเขาเจ้าก็สร้างเฮ็ดเนาะว่ะ โอ้ตัวอ้วนเรากวดขี้เหงื่อจูดสิเบิดแดดเนาะ
เบิดแล้วก็จุดเท่านั้น
มื้อนี้ตู้อ้วนไปให้คนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อานนท์น้อยบ่ไปต้อยม่วงนะแม่บ่ลูก มะม่วงต้นเดียวกิน <laughs> กินไปกินมาชีวิต <laughs> มีบ่ไม่เสะอยู่พุ
อืม
มีบ่ถ้าบ่มีสิเอาให้พี่ไป
มีนะไม่ใช่เนาะก็เป็นอะไรอ่ะ
น้องใหม่ก่อนนี่บ่ออกบ่ บ่ออกเนาะเครื่องปกของบ่ออกเนาะ
มันก็เต็กกว่าตัวนั้นเนาะ
ตัวนั้นยังว่าเฮาหดลุซั่นน่ะวะ เฮาบัดเวลาเฮาแก่สายมาก็เลยหดน้ำมันก็เลยออก อันนี้อาศัยแต่น้ำฝนล้วนๆว่ามันไกล เลยบ่ออกบัด ว้ายก็มะม่วงเฮาก็บางแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่เบิร์ดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว จักหน่อยก็ได้ซื้อมะม่วง กินนะบัดนี้เนาะ
เบิ่งเอาผู้โฮมไว้ก่อน
เอาม่วงไปอ้าวเดืองคือคักแท้นี่
ถ้าผู้หาเนี่ยมาใส่เราเห็นอย่างว่าจะเจอ
พากันย่างว่าแต่โตล้วนๆวะให้คนนางเอก
เอาตอนกักเอาอะไรเนาะ
ตุ้ย
สบายแต่รับเพื่อคือใกล้แท้
<laughs> ตกมาบ่เป็นหยังติ
เออต้องว่าตุ้ย เออ
เออตัวนั้นก็เดืองคักเนาะ ว่าแต่หมากเดืองมีแต่เท่านั้นบ่ ตัวตู้อ้วนเอาแม่นไว้นำจ้ะ
พอแต่ว่า ว่าสิมีเวลาเบรกค่ะ
นี่เลยค่ะแม่นอันตัวนะ
เนี่ยเรื่อง
คือเดืองอยู่
เดี๋ยวบ่ได้น้อยตกเลย
ได้บ่
ได้สี่เนาะ
บัดโตเฮาสิเอาไปก้อยได้ฉบัด
เอามาม่วงน้อย
หมักม่วงตัวมันน้อยบ่
เนี่ย ตัวนี้ก็สุกแล้วนี่นะเอา
แต่ว่าเอานำอันนี้ได้อยู่จ้ะ
แก่ก่อน
นี่ได้
ฮะ
นี่ได้ไหมตัว
เออนั่นได้ได้ก้อย
ก้อยเนาะ อ่ะไม่ตู้จับกล้องเนาะ คิดเอาผมบ่ถนัดนะ
ใช่ เออ ต้องแต่ง ได้ไป
เอาจักหน่อยเอา
เอาสองหน่วยเบิดบ่
บ่เดี๋ยวนะสองคนเนาะกินคนละหน่วย
ดูได้ติดตามพี่ได้เลย ผู้ตามทางน่ะ
ตัวไหนมันดิบเนาะ
ตามทางมันดิบทาง น่ะ เออตามพุ่นตามตอนนั้น
นี่บ่
พุ่น อันนี้อันนี้อันนี้
นี่
โอ้ยขนาดต้องเลย
เอาขึ้นหน่อยเถอะ
ทางนั้นพุ่นเลย พุ่นเลยเพราะว่าจะเห็นได้
อ๋อทางคือ
เออตา เออนั่นแหละ
อยากสีเหลืองๆ
โอ้ยแม่นบ่ มันเดืองนะบ่เดืองก็เอาตัวน้อยนี่จ้ะ เอาตัวน้อยเจ้าเบ้านี่พอดีได้นี่
เอาไป
กันเด้อไปก็เด้อรอดรอด <laughs> เออเออพอดีนะ
เนาะ ยังน้อยเนาะ
แต่ว่าอันนั้นมันอยากมันน่ะมันบ่แซ่บเฮาตำส้มพี่น้องเอ้ย
เฮาตำส้มนะเฮาไปกินมันนะมันบ่แซ่บ
เอาส้มๆบ่มีดอกขางนี่นะเราเป็นน้ำดังหมู่
แม่หมักเดืองมีบ่ อืม
นี่ต้นบักม่วงอานนท์นี่ฮะปลูกเพิ่นได้ปีปลายได้นี่
แสดงว่ากุ้งม่วงนี่ได้จักปีแล้วได้2
ปี
ปีปลายบ่
ช่องโย3 ปีปลายได้เหรอวะ
สามบ่
บ่ให้ช่องปีปลายเนาะอานนท์ได้
เพราะว่า อันนู้นได้2 ปีบ่มาปลูกอันนี้นะ
ปีเฮ็ดนายาเจ้าตะบิดนี่
เออ
อานนท์อยู่กับประตูเนี่ยประตูขุดต้นมะม่วงปลูกเพิ่นอยากปลูกแล้วประตูขุดคุ้มให้แล้วเพิ่นป้อนลงถมเองเฮ็ดเอง
อ๋ออันนี้ได้
แม่น
ก็ม่วงอันนู้นพี่น้อง <laughs> ก็ม่วงยัง
มะม่วงอานนท์เนี่ย มะม่วงใหญ่บ่คือม่วงแก้มแดงเนี่ย
เพื่ออายุ10 ปีพอดีได้กินหมากแล้ว <laughs> ได้กินหมากนั้นม่วงตัวเองปลูกเอง
อานนท์ของอานนท์น้อยขี้ดื้อ
บางคนบอกว่าเขาตำมะม่วงก็กินกับผักคะได้บ่
อ๋อ ฮะ
บางคนบอกว่าตำมะม่วงก็สร้างกินกับผักคะแท้เขาเจ้าว่า
โอ้กินเป็นเบิดข่อยกินผ่านมาเบิดหลายบ่เป็นหยัง มันบ่เป็นหยัง
กินมาหลายนู่นหลายเทื่อแล้วเนาะ
แม่น
ยันมากระโตเป็นน้ำบ่
ผู้ใดตัวน่ะ
เอาจะลองคุณแม่ค่ะ
นี่นอกหัวนี่
มาเพิ่มได้พอดีได้
สี่หน่วย
สี่หน่วย อันนี้
คู่มือได้มือสี่หน่วยห้าหน่วย
ตัวนี้กระดันได้เนาะ
กะลานกะยาลาวัดชุกก็เป็นตะกินอยู่
กินได้เพื่องหนึ่งเนาะ
แม่น
นี่ มื้ออื่นก็ตื่นมาก็ได้กินป้าคำดีเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นมาเอาเมื่อตื่นมาก็ได้กินตอนแรกเพิ่นว่าโมมไว้ประมาณ4 มื้อหรือ3 มื้อเพิ่นเอาเมื่อตื่นมากินเฉย
เบิดเฉย
มาเลย ป้าวันนี้พี่น้องไปตำมะม่วงมะม่วงเอาเมื่อตำสองหมาก
แม่น
กินตอนเที่ยงเนาะ
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ ไม่ได้กินดอกมือ <laughs>
กินอยู่บ่ตอนนี้
มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โอ้โอ้เซินครับเซิน
เออ
<laughs> ล่างระบ่มือนะครับผม
นั่งลง
ล่างระบ่มือคนน้อยนี่ฮะ
ลองซีมอันนี้
อ้าวเอาไปอยู่
เอาไหมข้าวลูก
ติบข้าว
ข้าวประตู
ตำมะม่วง กับ ย่าง
ไส้
ไส้พี่น้องเนาะ เบิ่ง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  ไปล้างมือปะแม่พาไปล้างมือปะ
แซ่บอร่อย แซ่บอร่อยเออกินกับข้าวแซ่บอร่อย
<laughs> แซ่บบ่ตำมะม่วงแม่เฮ็ดให้แซ่บบ่
มันเป็ด
มันเป็น <laughs> ของเป็นตู้เจ้าสร้างว่าเอาเบ็ดเบ็ดว่า
มันประเภทดอกขนาดจังหัน กินแล้ว
เป็นปลาดุงกินน้ำอยู่บ่
มันเป็ด
มาเด้อปลาลุงกิน เพชรก็บ่กิน
เออเพชรกับบ่กินลงกินไอ้นั่น
เอากินตัวนี้กินใส่เอาข้าวเนี่ย
กินใส่เอา
เอาข้าว
มาพี่น้องเอ้ยเนาะกินตำมะม่วงน้ำกัน
มามามาพี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยงเด้อ
แซ่บๆชิมมันก่อน เออแซ่บ
มันมาเอาเพชร
เพชรบ่นั่นเพชรใจ เอาเพชรมันก็บ่แซ่บได้หรอก
คอยพร้อมอ่ะ ราคาเราก็
บ่เพชรดอกคำ
เอาขึ้นไปข้าวเดียวจนเหี่ยว
มันฮ้อน
มันห่อนเองเนาะ แล้วไปกินสบาย
เป็นนะ
เป็นงาม
เป็นน้ำมันปัก
อ่อนทางน้ำมันแข็งเนาะ
น้ำมันโค้ง
น้ำมันโค้งมันงามเนาะ หักโง่ก็ชุ่มไปแล้วมันก่อนเนาะ
ชมได้แล้วนะเอาบ่ลูกเข้าน่ะ เอา
ไปเบิ่งกับมือพี่น้อง เบิ่งกับปลาของเพื่อน จะอยู่นำแต่มื้อนี้บืนไปโรงเรียน อยู่โรงเรียนหลอนน้อยครับ เป็นข่าวว่าแทบไปหรอก
ย่อยอ่ะจอยเขาเรียกจากเขา
โมกินมะม่วงทุกคนกับโบกิน
คนเรื่องมากแบบ เลือก กินหยังกะบ่อยาก
ปีนี้ มะม่วงบ่เป็นลายเป็นไรเนาะปีเนาะ มะม่วงไข่บ่เป็นเลยเนาะ
บอก
ปีกายนี่มะม่วงไข่เป็นโรคและปีกายนี่
ลูกของแซ่บ
มันเป็นแผลในปีกายเนาะ
ต้นมันเป็น ไอ้กว่าลูกเขาน่ะบ่ได้
ปีนี้มันก็ได้บ่เป็นปี มันนี่มีลมแล้ว มันอยู่ในป่าก็ลมอยู่ว่ามันเป็นลมแบบนี้คู่มือเลยแหละ
ลูกของแท้
สองมือสามมือเลยแหละ
คือเขาอยู่ที่ได้ ไปป่ามันบังเด้มันบังต้นไม้ มันบังต้นไม้เขาอยู่ในถ้ำบ่
ลมแรงแล้ว
เรื่องบ้านไป
เอานี่บ่
อืม คันอย่างนี้ด้วยนะ
อ๋อมีหมดแล้วหมดปิวมาพี่ยังบอก
มันฮะ คันหลาย
มันแดงๆอ่ะ
แม่น่ะน่ะ
หมดปิวมาได้
นี่ข่าวจะหายแม่เอายามาทา
หมดปิวมาจากกอไผ่ มันจุ
กินด้วย
ว่าไง
ถ้าอยากกินได้ฮู้กินฮู้กินมาเห็นบ่ หมอสร้าง
มาเนาะ งามหักแต่ว่า อ่อนหักแต่ว่าโค้งเนาะหนามเนาะ
โค้งอ่อนอยู่ ออกงามโค้ง
ยอดลงเลยหางน้ำโค้งนะ
หยด คันได้หน่อยบัด
คอนรอบอ่ะ
แม่กินข้าวยาจะเอายามาทาใส่ลูก
เบิ่งฮะ
สงสัยหมดแน่น่ะ หมดหลาดนะ นะลูกละ
อยากถมแห้ง มันหยาบที่อันนั้นน่ะเนาะ มันถึงตัวหยาบนะ
มันก็บ่ยาก คนมันหยำ สะใจเลยบ่
สมอยู่
สะใจอย่างแห้งเลยจะใส่กระเทียมไหม
สามงิ้ม สองหมาก ก็ได้ใส่สามงิ้ม
มือปากคนมือ เมื่อแต่ลงกันปาก
ลองขึ้นมา
จำพอมันนัว
ไม่ยัง อันนี้แบบนั้นน่ะ หยาบโพด
มันสีชมๆแล้วนัว
คักเธอนี่อ้าน้ำเนี่ย
มัน
โอ้จนแดง ได้เติบได้ลูกค่ะ
ยังกินอยู่
เก่าจนโปก
ให้มันกินก่อนไงวะ
บ่พมใบมานี่ได้นี่
ตัวนั้นคือยังอยู่เนาะ
ไก่ก็ขึ้นมาแล้วผมสิมากินน้ำนนนะ สิมากินข้าวน้ำนนนะไก่ กินน้ำแล้วก็ให้แม่ตู้ลูก ให้แม่ตู้กินน้ำน้ำ
กินแม่ก่อน
อ่ะ ก็ได้หรอก
แม่ท่านอาจารย์
เบิ่งน้ำกินน้ำพอกินแน่ บ่ให้เบิ่งบัดกินข้าวอิ่มไว้ แหงไว้กลัวเบิ่งอีก
นี่เอาตัวน้อยนี่เอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยอะลูก
นุ่นอื่น
คนอื่นว้านั่งคักได้เห็นนั่งเห็นนั่งเลงแท้นั่งกะ เอาบายบายป้าลุงนะลูกบายบายป้าลุงโอ้ระวังตกยับเข้ามาอีก <laughs> ยับเข้ามาอีกเนี่ยบายบายกะ
ยับกลับมายับกลับมาหาแม่สิ
โอ้ยหน่อยดีใส่เสื้อกล้ามเฮงหน่อยพี่น้องเลยเนาะพ่อกันใหม่เด้อว่าสิบอกป้าดุงอยู่ลูก
บอก
บริโซนไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปละระวังตกเลยลูกระวังตกเลย
ไปได้แม่กับบังป้อนข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าวให้อิ่มก่อน เบิ่งแต่มื้อนี้เด้อพี่น้องก็มื้ออื่นก็ไปแล้วไปหอโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียน
โดยอาพ่อกันใหม่เด้อป้าดุงเนาะพ่อกันใหม่คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ คือยังคือเก่าไม่ตู้คนบ่แซ่บบ่
ยังทันได้กินว่าป้อนข้าวหลาม
ยังป้อนข้าวหลานอยู่ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้องในช่วงนี้ เอาไปเลยเด้อเนาะบ๊ายบายเด้อแม่ตู้เนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย
อืม